ลับเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะ กลับมาช่วงนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของความคืบหน้ากับร่างกฎหมาย Entertainment Complex ที่ทางรัฐบาลมุ่งหวังนะคะว่า
ครับ
นี่จะเป็นสถานบันเทิงแบบครบวงจร เราไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของคาสิโนเท่านั้น เรามีทั้งห้างสรรพสินค้ามีโรงแรม
โรงแรม อืม
มีสวนสนุก
ฮะ
มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ศูนย์ประชุม อืม
นะคะ
ศูนย์ประชุม
รับรองได้ว่าเม็ดเงินที่ได้เนี่ยมันจะไหลเข้ามาเหมือนอย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายๆประเทศก็มีเม็ดเงินนับแสนล้านต่อปีเลยค่ะ
แล้วนี่คือร่างพระราชบัญญัตินะครับ ร่างพระราชบัญญัติที่เริ่มที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการ
ค่ะ
แล้วกฤษฎีกาไปตรวจสอบ ยังมีกระบวนการไปสู่สภาผู้แทนราษฎรอีกสามวาระ
ค่ะ
ต้องมีตั้งคณะกรรมาธิการร่วมทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมาดูพิจารณา และต้องผ่านสวอีกสามวาระเหมือนกัน
ที่คุณอิทธิพันธ์พูดแบบนี้เพราะต้องการจะย้ำนะคะว่า
ฮะ
มันมีความรอบคอบอย่างแน่นอน
มันยังไม่ประกาศใช้แต่ต่อต้านกันคอมเมนต์เนี่ยเหมือนว่าจะประกาศใช้พรุ่งนี้ไงที่ผมอธิบายขั้นตอนเนี่ย
นะคะ ค่ะมีคนที่มาชี้แจงเรื่องนี้ได้อย่างชัดๆท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคุณศึกสิทธิ์เนี่ยพูดถึงกรณีที่ตอนนี้เริ่มจะมีประชาชนบางส่วนออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ Entertainment Complex เพราะก็มองว่ามันอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาการพนันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณศึกสิทธิ์ก็อธิบายนะคะว่าองค์ประกอบจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่จะมาช่วยแก้ปัญหาได้ปัจจุบันนี้ พูดกันตรงๆเลยคนไทยเราออกไปเล่นพนันตามประเทศเพื่อนบ้านกันอันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกกฎหมายเลยทีเดียวแล้วมันเป็นเรื่องสีเทามันส่งผลให้เม็ดเงินเหล่านี้มันหลุดออกนอกระบบและก็ไปเกิดการก่อตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกลวงประชาชนจะเห็นได้ว่าถ้าประเทศไทยของเรามีสถานบันเทิงแบบครบวงจรเราจะสามารถดึงเม็ดเงินเหล่านี้กลับมายังประเทศไทยได้แล้วเราทำทุกอย่างให้มันมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นอกจากนี้ค่ะคุณศึกสิทธิ์ยังอธิบายด้วยค่ะว่ามาตรการในการป้องกันกลุ่มจีนสีเทาก็มีแล้วเพราะว่าเราจะมีมาตรการตั้งแต่เริ่มการขออนุมัติการก่อสร้างการจัดตั้งสำนักงานที่จะมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงซึ่งบริษัทต่างๆทุกบริษัทเขาจะต้องยื่นแผนประกอบการลงทุนมาโดยละเอียดและทุกคนจะต้องเขียนเลยว่าผู้ถือหุ้นนั้นเป็นใครบ้างการดำเนินการจะเป็นแบบไหนนโยบายต่างๆจะต้องสอดรับกันบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกเริ่มให้ความสนใจกับ Entertainment Complex นี้แล้วดังนั้นให้ความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่ายิ่งเขาเป็นบริษัทขนาดใหญ่ เขายิ่งต้องมีความน่าเชื่อถือเขาไม่มาทำอะไรที่มันเป็นทุนเทาหรือไม่มาทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายหรอกเพราะมันจะเสียชื่อบริษัทของเขาด้วย
ครับ อีกข้อหนึ่งที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าเนี่ยจะเปิดแปดที่หกที่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมไปที่นู่นที่นี่ วันนี้มีคำยืนยันจากรัฐมนตรีช่วยว่าการการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่ายังไม่มีพื้นที่ในใจ ซึ่งในส่วนของตนเองนั้นเนี่ยมีหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้โปร่งใสเป็นธรรมและสะอาดที่สุด โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการทำกฎหมายนี้ หนึ่ง ปีฮะคุณชาดา การดำเนินการเนี่ยไม่ได้ยึดในเรื่องโมเดลลาสเวกัสเมื่อ ห้าสิบ หกสิบ ปีที่แล้วเลย ที่จะต้องไปตั้งกลางทะเลทราย สร้างในพื้นที่ที่มีศักยภาพเหมาะสมเช่น เรื่องการเดินทางสะดวกสนามบินอยู่ใกล้รถไฟฟ้า เป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆประกอบเนี่ย ก็คือมันอยู่ในกระบวนการ ยังไม่ได้มีอะไรว่าจะต้องทำที่นู่นที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ คุณจุลพันธ์ยังบอกด้วยนะคะว่ากฤษฎีกาเองเดี๋ยวเขาก็จะมีความเห็นด้านกฎหมายออกมานะคะ ยืนยันได้เลยว่าถ้าพูดถึงคาสิโนอย่างเดียวเนี่ยค่ะ มันจะมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกฎหมายฉบับนี้ และ Entertainment Complex ทั้งหมดนี้มันจะยึดหลักเรื่องของการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ และช่วยลดการพนันที่ผิดกฎหมายได้ มีการยกตัวอย่างเลยนะคะว่าอย่างสิงคโปร์เองเขาลดการพนันจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทั้งหมดนี้เราต้องเร่งทำนะคะ มิฉะนั้นแล้วเราอาจจะสูญเสียโอกาสได้ค่ะ
ส่วนผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์เนี่ย ก็บอกว่าสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวรู้สึกว่ามันจะ Amazing Thailand มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สามารถจะดึงนักท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นตอบโจทย์ประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องมีฮะ
มีอีกหนึ่งท่านที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้คือคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ประเด็นเนี่ยมันมาจากว่าคนที่เขามาคัดค้านกันเยอะๆเนี่ยคุณจิรายุก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะชักจะแปลกๆนะ
อืม
สำหรับกลุ่มคนที่มาคัดค้านเหมือนกับพุ่งเป้าว่าจะโจมตีอย่างเดียวไม่ได้มีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางรัฐบาลเพื่อจะออกกฎหมายฉบับนี้คุณจิรายุบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลมุ่งเน้นจะแก้ปัญหาที่มันอยู่ใต้ดิน
ครับ
แล้วก็พอมุ่งเน้นแก้แบบนี้ปุ๊บ กลุ่มทุน เริ่มและเริ่มจะมาคว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่มทุนเหล่านี้เป็นกลุ่มคุณที่อยู่ใต้ดินเองหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ โฆษกรัฐบาลย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีกลุ่มเสียประโยชน์ก็ต้องช่วยกันคว่ำ โดยจะหาเหตุผลทางสังคมซึ่งใช้วิธีขัดขวางทางโซเชียลมีเดียผ่านกลุ่มคนอื่นๆรวมทั้ง ไอ โอ อย่างไรก็ตาม เมื่อนำขึ้นมาบนดินแล้วรัฐบาลเนี่ยเราเห็นเรารู้แล้วเราแก้ไขปัญหาต่างๆได้
อ่าอย่างไรก็ตามค่ะ คงจะต้องไปฟังความคิดเห็นของฝ่ายค้านกันหน่อยว่าเขามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน คุณเท้งเนี่ยยอมรับว่ากังวลใจเรื่องผลกระทบทางสังคม เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันจะตามมาอีกหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็จะต้องดูแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา โดยเฉพาะเรื่องกรณีทุนจีนสีเทาที่มันอาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาในอนาคต และก็ย้ำนะคะว่าข้อเสนอทั้งหมดของพรรคประชาชน มันก็คล้ายๆกับข้อเสนอที่เกิดขึ้นในสมัยพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ คืออยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องของฐานรายได้ แล้วก็คนที่จะเข้าไปเล่นพนันได้เนี่ยก็ควรจะต้องเป็นคนที่อยู่ในระบบของภาษีด้วยนะคะ
ครับ สุดท้ายรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนเนี่ยก็บอกเลยทั้งคาสิโนถูกกฎหมายก็คาดว่าจะทำให้การพนันออนไลน์ต่างๆในในประเทศไทยเนี่ยลดลงรวมถึงนำรายได้เข้าสู่การพัฒนาประเทศด้วย
เออมองว่าเป็นเรื่องดีคือตำรวจไซเบอร์เองก็มองเหมือนกันบอกว่าถ้าเราแก้กฎหมายทุกอย่างให้มันครอบคลุม
ครับ ลดได้ ฮะ
และถ้าเราทำเรื่องของ Entertainment Complex อย่างดี มันลดได้นะคะ กับปัญหาการพนันที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ฮะ อดีตนายกทักษิณเนี่ยย้ำทุกพื้นที่และก็ทุกการปราศัยและทุกการที่จะพูดเลยนะว่าถ้าเอาออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยเราจะควบคุมสกัดกั้นเด็กและเยาวชนเข้าสู่การพนันออนไลน์ได้เพราะว่าจะเข้าไปเนี่ยมันจะรู้เลยใครเข้าใครออกแล้วถ้าใครปล่อยให้เด็กเข้าไปเล่นเนี่ยเขาก็จะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ค่ะ อืม
เขาก็เสียหายเขาลงทุนเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ยังอีกยาวๆเลยนะคะ ในการพิจารณาดังนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงรับฟังความคิดเห็นกันไปก็เสนอความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์กันต่อไปนะคะ
ใช่ฮะ